ดีๆ
นี่ไงให้ถ่ายแนวนอน
โฟกัสต่อไปหน่อยอ่ามาแล้วมาแล้ว
นี่
นี่ มังมี
อืม
มังมีลูกนี่นี่มังมีมังมีเขากินอยู่นี่
แม่จอยให้ของอร่อย
มังมีมังมี มังมี มังมีโอ้ยมังมีไม่ได้กินกับเขาลงเนี่ย โอ้ลำรวยหนูจะกินคนเดียวเลยเหรอลูก มาละมาละมังมีมาละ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 แย่งกันแน่เราดูนะเราดูนะ
มั่งมีกินเลยหล่นข้างล่างว่ะ
เอออะไรเยี่ยมมันเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่จับออกจับออกเห็นไหม
เออ มันจะเอามือเขี่ยเขี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อืม รู้ภาษาของคนบางคนอีก เราจะไม่เอาหนังให้กินนะเพราะว่าเดี๋ยวมันติดคอ แป๊บนึงใจเย็นๆลูก
ชอบเวลามันหิวแม่งชอบชะเง้อดู
อ่ะเนี่ย ลำรวยลำรวย โต๊ะโต๊ะเห็นไหมเอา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 
เฮ้ย
มองเห็นอยู่แป๊บนึงใจเย็นลูกใจเย็นแม่กำลังอันนี้ให้อยู่
แม่งกลัวโดนแย่งกินเว้ยรีบมุดเลย
อืมแย่งกันเอง อ่านี่นี่ แต่มังมีจะไม่ค่อยกินนะมังมีจะเห็นลำรวยอันเนี้ยมังมีต้องแบบกินแยกอะมังมีอะ มังมีเขากินอยู่ฝั่งนี้ลูก มันให้ยากอะเกิดบ้างสองอันเนี่ย ตัวไม่ทันหมดเนาะลำรวยกินหมด ดูก็รู้ครับแม่ว่าใครใหญ่
นี่นะครับ คนหั่นแซลมอนนะครับ
คนซื้อแซลมอนคนหั่นแซลมอน
เลี้ยงดีกว่าเลี้ยงผัวอีก
ดูแลลูกผัวไม่เคยขาดตกบกพร่องนะคะ มาแล้วมาแล้วนี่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 ไปข้างหลังละ ต้องโยนอันนี้ให้เขาเห็นเลยเห็นไหม
เฮ้ยม
เอ๊ะมาละมาละ ลำมั่งมีอ่ะมันจะไม่ชอบแย่งของกินคนอื่น
มั่งมีมันเห็นแล้วเว้ยครับชอบเก็บตก
มั่งมีมันจะไม่ชอบแย่งแต่ลำรวยอ่ะ <laughs> ลำรวยมันชอบแย่งไงลำรวยเนี่ยมันจะชอบแย่งแต่มั่งมีอ่ะคือมั่งมั่งมีเขาจะแบบว่าเขาจะไม่แย่งใคร
เฮ้ยดูมันยันมันยันไว้ สุภาพไหม กินแบบสุภาพ
ติดอยู่ยังเอาลำรวยเนี่ยเอา โอ้ยหนูอันนี้
ไม่ให้หล่นพื้นเลยอะ
ไม่ได้ลำรวยจะไม่กินของที่หล่นพื้น เห็นไหมเอามือเอามือเขี่ยอะไรที่มันเนี่ยอะ เอ้า
เฮ้ยติดติดมือไว้
มันติดมือ เห็นไหมนะลำรวยเขาจะกินของเขาแต่มั่งมีเขาจะเป็นสายชอบแย่งคาปากเนี่ย เราจะเชื่อไหมที่มันตกอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมเขาจะไม่กินลำรวยเขาจะไม่กิน ลำรวยเขาจะกินเฉพาะแบบที่มันอยู่เนี่ย
เก็บไว้ให้มั่งมีกินไง
เรามังมีอ่ะเขาจะเป็นคนที่เก็บโต๊ะ
เมื่อกี้มันขึ้นอาบแดดทั้งสองตัวเลยนะ
มันก็แย่งอุ้ยตัวใหญ่แรงเยอะจนอันนี้อันนี้เราอ่ะอันนี้ขยับเราอ่ะด้วย
อืมสะเทือนนะ
หนูมานี่เนี่ยเวลาอัดคลิปเนี่ยหนูชอบไม่มาอยู่หน้ากล้องเลยเวลาอยู่กับแม่สองคนนะเฮ้ยลืมมันจริงกับมือว่ะ
อืม
ร่ำรวย
มันกลัวมือ
อืมร่ำรวยร่ำรวย ร่ำรวยครับร่ำรวยครับ ร่ำรวยมาหาแม่น้อย นี่นี่นี่ ร่ำรวย ร่ำรวยครับนี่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  ร่ำรวยครับ ไม่เคยไม่ชินไงนี่ครับร่ำรวยนี่นี่นี่ ไม่เคยแหกกับมือมันก็เลยไม่ชิน
พอแล้วเยอะแล้ว ชอบเวลาแม่งมันชะเง้อดูเว้ย
พอยังลูกอิ่มยังอิ่มแล้วใช่ไหมแม่กิฟนะ อิ่มเราแม่กิฟนะอิ่มเราแม่กิฟนะ เล่นละเล่นละแสดงว่าอิ่ม มันไม่ชินก็เห็นบอยหรือเปล่าวะนะ บางมีเขาจะเก็บข้างล่างอยู่ฝั่งนึง
อืม
เขาจะกินแบบเงียบๆเขาแต่แต่ลำรวยเขาจะแบบ อันนี้หน่อย
เรียบร้อยเนาะมันแบบมันเรียบร้อยอ่ะ
อืม แต่ลำรวยเขาจะ
เป็นตัวเมียที่แบบเรียบร้อยสุภาพ ไปเดี๋ยวปิดคลิปแล้ว
เอาแซลมอนไปเก็บไป วางไว้พอมันถึงทางด้วย แอะแอบมอง งำงำงำ
หลบหลบ
เออลำรวยมันกินลำรวยไม่กินเก็บตกจริงๆ
ดูมันหลบ
นี่ไงอยู่กับเขานี่
เอ๋มองกล้องหน่อย
อิ่มนะนี่ไม่สนใจนี่อิ่มนะนี่ไม่ใช่อะไรนะเนี่ยอิ่มอิ่มอิ่มเนี่ยเคลียร์ใหญ่เลยเนี่ยพื้นที่มันแคบบอยต้องเอาปากกาล้างออกให้มันแล้วแหละ <laughs> หนู
ชะเง้อเฮ้ยมันชะเง้อดูตัวเองเว้ย
หนูจะว่ายน้ำมานี่ทำไม นี่แม่ให้กินอยู่อยู่ข้างล่างอ่ะ บอยที่มันแคบไปวะ พอแล้ว ช่วยแม่ขายของสิเราอยู่ด้วยกันเราต้องช่วยกันทำมาหากินนะลูกเนี่ยดูร่ำรวยนิสัยร่ำรวยจะไม่กินข้างล่างเลย บอยมันเริ่มอึดอัดแล้วเพราะตัวมันใหญ่มันติดกับขาเรา พอแล้วนะแม่เก็บแล้วนะ
เก็บเลย
แม่เก็บแล้วนะ